ลูลู่ในชุดแต่งงานค่ะ ต้องบอกว่าในชุดเจ้าสาวนี้ปังมากเลยแหละค่ะ ล่าสุดนี้ปล่อยภาพเป็นเซตพรีเวดดิ้งที่สำหรับคู่รักอย่างคู่ลาลาและหนุ่มชาตินะคะ หรือว่าแฟนหนุ่มของสาวลาลาที่เขาคบหาดูใจกันมานาน หลังจากที่ทั้งคู่เองนั้นก็เซอร์ไพรส์นะคะ แต่งงานกันแล้วค่ะ เป็นการสวมแหวนกันที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนผ่านช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า รวมแล้ว สอง ปี ตัดสินใจเซอร์ไพรส์ทุกคนที่รอคอยด้วยภาพพรีเวดดิ้งหวานฉ่ำนี้ ล่าสุดลาล่าโพสต์ภาพหวานคู่กับแฟนหนุ่มสวมชุดแต่งงานสีขาวกระโปรงยาว ออร่าที่เจ้าสาวเปล่งประกายดีลุคหวานอมเปรี้ยวค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นหยอกๆว่า ฉันเป็นเจ้าหญิงเพราะอยากให้เธอเป็นเจ้าชาย แฮชแท็กรักของเราเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ